สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวอุปกรณ์สำหรับซ่อมบำรุงอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นรองสำหรับ service มีดปืนหรืออุปกรณ์อย่างอื่น โดยยี่ห้อของเขาคือ Overzeas นะครับ ก็เป็นร้านมีดในประเทศไทยนี่แหละ แล้วก็แผ่นรองนี้ผมยืมมาจาก Mr. Big Boss นะครับ เรามาดูกันข้างในเลยเนาะ จะบอกว่าชัดเจนว่า Made in China นะครับทำในจีน แล้วก็เป็นแผ่นรองที่ขนาดใหญ่โตมากๆเลยนะครับ ยืมมารีวิว ราคาน่าจะประมาณ 800-900 ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็ส่วนเรื่องของรายละเอียดราคาลิงก์อะไรเดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้คลิปแล้วกัน เดี๋ยวเราลองมาดูคร่าวๆกันนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้มีขนาดความยาวกว้างคูณยาวเท่าไหร่ บางคนอยากจะรู้เนาะผมจะวัดให้ดูนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 20.5 เซนติเมตรนะครับ ประมาณ 52 เซน20.5 นิ้วนะครับ ก็ประมาณ 52 เซนติเมตรนะครับ ยาวเนาะกว้างเนาะส่วนความสูง ลองวัดดูนะครับ ความสูงอยู่ที่ 32 เซนนะครับ ประมาณ 12 นิ้วครึ่งนะครับผม น้ำหนักคงไม่ต้องชั่งนะ เพราะมันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้วางบนแบบบนพื้นราบเรียบบนหน้าโต๊ะอย่างเงี้ย วัสดุเป็นซิลิโคนนะครับที่ไม่มี PBA ก็คือเป็นสารก่อมะเร็งนะครับ ปราศจากสารก่อมะเร็ง แล้วก็ Overzeas เนี่ยน่าจะสั่งผลิตนะครับในจีน คือเขาดีไซน์ pattern แล้วก็เลือกแบบลักษณะการจัดเรียงนะครับในการดีไซน์นะครับ ซึ่งส่วนของ mat นะครับก็จะเป็น Service mat แล้วกันเนาะ บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงมุม 2 ฝั่งเลยเป็นสีเทาดำแบบนี้นะครับ จะเป็นช่องที่น่าจะเอาไว้วางเครื่องมืออื่นๆ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมีแม่เหล็กหรือเปล่านะครับ มีแม่เหล็กด้วยนะครับ ก็คือดีตรงที่ว่าถ้าเรามีสกรูมีน็อตเนี่ย มันก็สามารถที่จะเก็บรักษาตัวสกรูตัวน็อตไม่ให้กลิ้งกระเด็นออกไปได้นะครับ อยู่ทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานี่มีแม่เหล็กนะครับ ก็สะดวกดี เพราะเป็นส่วนที่บางทีหลายๆคนจะกังวลว่าไอตัวสกรูน็อตเนี่ยมันจะกระเด็นหายไปนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นช่องเป็นแอ่งลงไปนะครับ มีขอบบังป้องกันเครื่องมือกระเด็น อย่างเช่นถ้าผมมีตัวสกรูผมก็เอาสกรูวางแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อย่างอื่น ถ้าต้องการจะใช้เวลาแกะมีดแกะอะไรเนี่ย ตัวช่องด้านข้างบริเวณขวากับซ้ายสองฝั่งตรงนี้นะครับ จะมีเหมือนกันก็คือเป็นช่องทะแยงก็เป็นตัววางสกรูเหมือนกัน คือเราต้องการจะเรียงนะครับ ลักษณะของการแกะอย่างเช่นผมแกะมีดด้านขวานะครับผมก็เอาตัวสกรูที่แกะออกมาเรียงตามนี้เลยนะเรียงตามยาว แล้วซ้ายก็ไปวางอีกด้านหนึ่งทำให้ ง่ายต่อการจดจำนะครับในการใช้งานในการรื้อมีด หรือว่าจะเป็นการรื้อปืนหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งก็ แล้วแต่ใครสะดวกเลยนะครับ มันก็เป็นอุปกรณ์ที่บางคนบอกไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ แต่ผมว่าถ้ามีมันก็คงจะดี ส่วนตรงกึ่งกลางเนี่ยจะเป็นพื้นที่ service หลักนะครับ ซึ่งขนาดประมาณ A4 หรือใหญ่กว่าอีกนะ มีโลโก้ Overzeas นะครับตรงนี้ แล้วก็ไอเหลี่ยมๆที่เห็นเป็นหกเหลี่ยมตรงนี้เป็นกราฟิกกันลื่นอีกทีนะครับ ก็เป็นลวดลายหกเหลี่ยมรวงผึ้งกระจายอยู่ ซึ่งก็ป้องกันตัวสกรูกระเด็น แล้วก็เป็นการยึดจับยึดเกาะกับตัว อุปกรณ์ที่เราต้องการจะให้ มีดของเราใช้งานเวลา service เวลาวางนะครับ ก็จะเป็นพวกขวดน้ำยาอะไรพวกนี้เราก็วางข้างๆ หรือว่าวางข้างบนตรงอื่นได้นะครับ ก็สะดวกสบายดีนะครับ น้ำมันหล่อลื่นอะไรแบบนี้นะครับ จะมีแม่เหล็กตรงมุม ก็ลองไปเข้าไปในเว็บไซต์ overseas.net ก็ได้นะครับ ถ้าต้องการจะซื้อ ผมไม่แน่ใจว่าของหมดไปหรือยัง หรือว่ายังมีอยู่อีกไหมนะครับ แต่หลักๆแล้วถ้าเกิดพี่ๆรื้อมีดกันอยู่แล้วนะครับ ใช้งานอุปกรณ์แนวนี้ อยากให้จัดเป็นระเบียบ หรือว่าวางหน้าท็อปวางโทรศัพท์อะไรเงี้ยไม่ให้มันลื่นกระเด็นหล่นหาย รวมถึงเวลา service เนี่ยมันก็ปลอดภัยแน่เพราะขอบพวกนี้มันป้องกันตัวสกรูกระเด็น ซึ่งจะเป็นปัญหามากเลยถ้ามันกระเด็นหายนะครับลำบากแน่ๆนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหา อุปกรณ์ gadget นะครับ ราคาก็ ราวๆประมาณ 800-900 ประมาณไม่ถึงพันนะครับ แล้วแต่แบบ แต่ว่าตัวนี้ก็ มาในลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ยืมพี่ท่านหนึ่งนะครับ พี่ Mr. Big Boss นะครับ ให้ยืมรีวิวก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ เราสามารถที่จะ maintenance มีด อุปกรณ์ ไฟฉายนะครับ ปืน รวมถึงอาจจะเป็นช่างซ่อมมือถืออะไรพวกนี้นะครับ แผ่นนี้ไม่ทนความร้อนนะ ถ้าใช้หัวแรงจี้ก็ละลายนะครับ แต่ว่าหลักๆคือกันลื่นกันน้ำมันนะครับ แล้วก็กันสารเคมีอย่างเช่น สารหล่อลื่นสารเช็ดล้างหลาย ๆ อย่างก็ใช้งานได้สะดวกสบายดีนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะครับ หวังว่าจะมีโอกาสได้นำอุปกรณ์มาแนะนำรีวิวกันอีกนะครับ จะเรียกว่าป้ายยาหรือจะเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม HEBI RAIDEN out.